สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนคณะกรรมการนักเรียนจากโรงเรียนเบญจมาเทพอุทิศจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ตอนนี้ค่ะก็เข้าสู่ช่วงเทอมที่ 2 แล้วนะคะ พวกเราจึงอยากทราบความคิดเห็นของนักเรียนนะคะว่าอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นในโรงเรียนบ้างนะคะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่านักเรียนแต่ละคนนั้นมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างค่ะ
ก็คือว่าอยากเห็นโรงเรียนเราใช่ป่ะ แบบว่ามีการรักษาความสะอาดกันมากขึ้น เพราะว่า อย่างบริเวณโรงเรียนเราอ่ะมันจะมีขยะมากอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากแบบว่าให้เด็กเบญทุกคนอ่ะช่วยกัน เก็บขยะ เพื่อแบบว่าจะให้เป็นแบบภาพลักษณ์แก่โรงเรียนเรา
การเปลี่ยนแปลงอะค่ะก็เด็กมีระเบียบขึ้น แล้วก็มีวินัยในตัวเองมากขึ้น ซึ่งมีคณะกรรมการเนี่ยคอยช่วยดูแลเรื่องของการระเบียบการเข้าแถวไม่ว่าจะเป็นการดูแลการเด็กของมาสายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาที่ดีขั้นหนึ่งของการที่เราได้มีคณะกรรมการที่มีคุณภาพที่ดีมาช่วยโรงเรียนให้ดีขึ้นค่ะ
การเปลี่ยนแปลงในโรงเรียนที่อยากเห็นนะคะ คืออยากเห็นโรงเรียนสะอาดค่ะ แต่จริงๆแล้วก็สะอาดแล้วแต่ว่าบางทีก็รู้สึกว่าห้องน้ำมันยังไม่สะอาดพอเลย นอกนั้นก็โอเคค่ะโรงเรียนก็เป็นระเบียบเรียบร้อยดี โดยเฉพาะเรื่องต้นไม้บรรยากาศโรงเรียนเป็นบรรยากาศที่ดีมากค่ะ ส่วนเรื่องการเรียนก็ดีค่ะ โรงเรียนเราดีที่สุดแล้วค่ะ ภูมิใจในโรงเรียนค่ะ คณะกรรมการก็เยี่ยมยอดทำงานกันเป็นระบบนะคะ คุณครูก็มีประสิทธิภาพอีกเรื่องหนึ่งที่อยากได้คือเรื่องการเตรียมการสอนค่ะ คือเวลาเปิดเทอมไปเงี้ยปิดเทอมไปเงี้ยค่ะ จะเปิด คือมันรู้สึกช้าหรือการจัดเตรียมตารางสอนค่ะ
มีการส่งเสริมทางด้านดนตรีให้มากขึ้น
อยากให้โรงเรียนส่งเสริมให้เด็กๆ มีความกล้าแสดงออกมากขึ้นกว่านี้อีก
ค่ะและนั่นทั้งหมดนะคะก็เป็นความคิดเห็นจากนักเรียนโรงเรียนเบญจมาเทพอุทิศของเราค่ะ พวกเราคณะกรรมการนักเรียนนะคะ ก็จะนำข้อคิดเห็นเหล่านั้น ไปปรับปรุงแก้ไข เพื่อนำมาพัฒนาโรงเรียนของเราให้ดียิ่งขึ้นค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้เราก็อยู่กับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมาเทพอุทิศจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ท่านผอ.ดร.ไพบูลย์เกตแก้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับก็ผมก็อยากจะขอสัมภาษณ์ท่านเกี่ยวกับการทำงานของคณะกรรมการนักเรียนทั้งภายในและภายนอกโรงเรียนกับชุมชนว่าท่านมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ และอยากให้มีการพัฒนาการทำงานในด้านใดเพิ่มเติมบ้างครับ
ในความคิดเห็นของครูที่มีต่อสภานักเรียนของโรงเรียนเบญจมาเทพอุทิศนี่ มีความพอใจในระดับหนึ่ง นะแล้วก็มีบางส่วนที่จะต้องพัฒนาเพิ่มขึ้น จะมีแบ่งออกเป็นสองส่วนก็คือการดำเนินการภายในโรงเรียน สิ่งที่ผ่านมาก็โอเคนะแต่มันจะมีสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ อยากให้ทางสภานักเรียนเนี่ยเข้าไป ช่วยแก้ไข ไปดูตามจุดต่างๆของทางโรงเรียนเพิ่มขึ้น เพราะว่า คณะครูของเรา ภาระงานค่อนข้างมาก แต่ ผลของการปฏิบัติงานที่ผ่านมานี่ไม่ว่าจะตั้งแต่โรงเรียนเข้าภาคกลางวันแล้วก็ตอนเย็น สภานักเรียนได้เข้าไปช่วยหลายๆเรื่องด้วยกัน นะไปช่วยดูไปอะไรต่างๆเริ่มตั้งแต่ตอนเช้า การ จัดกิจกรรมหน้าเสาธง แล้วก็ในการปฏิบัติงานต่างๆสิ่งต่างๆเหล่านี้หลายๆเรื่องที่ทางสภานักเรียนได้เข้ามาช่วย โรงเรียน ก็เป็นสิ่งที่ครูภาคภูมิใจในตัวนี้
ครับก็ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการมากครับที่สละเวลาอันมีค่าของท่านมาให้สัมภาษณ์กับทางคณะกรรมการนักเรียนนะครับ
อืมอืมอืม อืม
เราจะนำความคิดของท่านไปปรับปรุงใช้เพื่อพัฒนาโรงเรียนเราต่อไปครับขอบคุณครับผม
อืมอืมอืมจากสวัสดี